ที่รักคะ กลับมาแล้วเหรอคะอ้าวแล้วทำไมคุณถึงยังไม่ดื่มน้ำส้มอีกล่ะคะ ฉันอุตส่าห์ไปคั้นสดๆให้เลยนะคะเนี่ย
พอดีผมเพิ่งกลับมาน่ะก็กำลังจะกินนี่แหละจ้ะ
งั้นดื่มเลยสิคะ เดี๋ยวไม่อร่อยไม่รู้นะคะ
จ้า โอ๊ย
ตายแล้วหกหมดเลยอะทำไมคุณถึงซุ่มซ่ามแบบนี้ล่ะคะ
ขอโทษทีครับผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยไปหาผ้ามาเช็ดให้ก่อนนะคะ
ครับ
เจ็บใจจริงๆ อีกนิดเดียวก็จะสำเร็จแล้วเชียว
ออกไปได้แล้วทอฝัน
หนูขอโทษนะคะ หนูยิงขาพ่อเองอะค่ะ
แล้วหนูทำอย่างนั้นทำไมลูก
ก็ในแก้วเนี้ยมันมียาพิษนะสิคะพ่อ จริงๆนะคะ หนูเห็นไนกี้ใส่ยาพิษลงไปในแก้วน้ำส้มจริงๆนะคะ
นี่ทอฝันพ่อไม่คิดเลยนะว่าหนูจะมีนิสัยแบบนี้เนี่ยทำไมหนูไม่เปิดใจรับนักกี้เขาสักทีพ่อก็แต่งงานกับนักกี้เขาแล้วนะ
หนูว่าแล้วว่าพ่อต้องไม่เชื่อ หนูเลยถ่ายคลิปเอาไว้ พ่อดูนี่สิคะ
พอกันทีทอฝัน เรามีเรื่องต้องคุยกัน มานี่ หนูอยู่ในเนี้ยจนกว่าหนูจะสำนึกผิดเข้าใจไหม
นี่พ่อไม่เชื่อหนูเหรอ
ก็พ่อรู้ไงว่าหนูไม่ชอบนักกี้เขาหนูก็เลยพยายามแต่งเรื่องมาใส่ร้ายนักกี้เขามันนิสัยไม่ดีนะแบบนี้รู้ไหมทอฝันมันแย่มากมันไม่น่ารักเลยนะหนูอยู่ในเนี้ยจนกว่าหนูจะคิดได้แล้วค่อยลงไปขอโทษนักกี้เขาเข้าใจไหม
ตั้มคะ ทำไมคุณถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
ก็ทอฝันนะสิ หาว่าคุณใส่ยาพิษในน้ำส้มผม เฮ้ยไม่คิดเลยนะครับ ว่าทอฝันจะกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะผมเลี้ยงเขามาเองกับมือเลยนะทำไมเขากลายเป็นแบบนี้ได้ก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณอย่าไปโกรธทอฝันเลยนะคะ เด็กที่ขาดแม่เนี่ยก็แบบนี้แหละค่ะ ชอบเรียกร้องความสนใจ
นี่ไงคุณรักเล่นดูทอฝันขนาดเนี้ยทำไมทอฝันถึงคิดแบบนั้นคุณก็ไม่รู้ นี่ผมต้องขอโทษแทนทอฝันด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่ได้ถือสาอะไร
คุณไม่ได้ทำแบบที่ทอฝันพูดใช่ไหม
โอ๊ย ฉันจะทำแบบนั้นไปทำไมล่ะคะ ฉันรักคุณมาตั้งนานนะคะ นานมากก่อนที่คุณจะแต่งงานกับแม่ของทอฝันนะคะ
นั่นสินะครับ คุณคงไม่ทรยศผมหรอก อีกอย่างหนึ่งอ่ะ คุณก็รู้ว่าถ้าคุณทรยศผมเนี่ย คุณจะเจออะไรบ้าง วันนี้ผมทำงานมาเหนื่อยจังเลยกี้ เดี๋ยวผมขอพักสักหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวยังไงคุณลงไปเตรียมอาหารเย็นให้ผมแล้วกันนะ ผมขอพักสักชั่วโมงนึงแล้วเดี๋ยวผมตามลงไป
ได้ค่ะ คุณไปอาบน้ำเถอะค่ะ นางเด็กบ้า แกคิดจะทำให้พ่อแกเลิกกับฉันเหรอ
ก็คุณทำตัวไม่ดีเอง หนูก็ต้องปกป้องพ่อของหนูสิ
นางเด็กโง่ แกคิดว่าแกเนี่ยจะสู้ฉันได้เหรอ พ่อของแกเนี่ยเขาหลงฉันจะตาย นี่แกยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าตอนเนี้ยแกเป็นหมาหัวเน่า พ่อของแกเนี่ยเขาไม่ได้รักแกแล้ว รู้ตัวไว้ด้วย
ไม่จริง
ถ้าพ่อรักแกเนี่ยเขาคงไม่ขังแกไว้ในห้องนี้หรอก ถ้าแกไม่อยากโดนไล่ออกจากบ้าน แกก็ไม่ต้องออกจากห้องนี้ เข้าใจไหม
ฉันไม่ยอมแพ้คุณง่ายๆหรอกนางแม่มดใจร้าย ฉันจะต้องทำให้พ่อรู้ให้ได้ แต่อยู่ในห้องแบบนี้เราคงช่วยพ่อไม่ทันละสิ
คุณมาแล้วเหรอคะ
ไงที่รักแผนสำเร็จหรือเปล่า
จะสำเร็จได้ยังไงล่ะคะ ก็อีนางเด็กทอฝันนะสิคะ มันเข้ามาขัดขวาง ฉันเนี่ยโมโหจะตายอยู่แล้ว
ผมคิดอยู่แล้วเชียวว่าต้องเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ผมมียาขวดใหม่ให้คุณด้วยเทนิดเดียวรับรองจอด
กี้ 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 คุณอยู่นี่เองอ่ะ นี่ผมตามหาตั้งนานเนี่ย
พอดีว่าคุณทนายมาค่ะ ฉันก็เลยเข้ามาหาน้ำให้คุณทนายดื่ม
มีเรื่องอะไรดีใจมาเหรอครับคุณตั้ม
พอดีผมขายที่ได้นะครับ เขาให้ราคาตั้งสองร้อยล้านเนี่ยกี้ นี่ผมดีใจจนแบบยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย
เอ่อผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณตั้ม
ครับ เดี๋ยวยังไงคงต้องให้คุณช่วยทางด้านกฎหมายนะครับนี่ผมดีใจมากจนจนต้องรีบมาบอกคุณก่อนเลยนะกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมขอตัวก่อนนะพอดีต้องไปติดต่ออีกหลายหน่วยงานเลยอ่ะ เออแล้วก็คุณทนายเดี๋ยวอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนนะครับ
ได้ครับผม
โอเคเดี๋ยวไปก่อน
ที่รัก ดูสิคะ โชคเข้าข้างเราแล้วค่ะ ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าไอ้ตั้มเนี่ยมันจะขายที่ได้ถึงสองร้อยล้าน สองร้อยล้านเนี่ยมันจะเป็นของใครไปได้ถ้าไม่ใช่ฉันน่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะจัดการโอนมาเป็นของคุณให้หมดเลย
โอกาสพิเศษแบบเนี้ยมันต้องฉลองด้วยไวน์สุดพิเศษ จำให้แม่นๆ แก้วตรงกลางเนี่ยของไอ้ตั้ม
ใช่ แก้ตรงกลางอ่ะขอให้ตั้มจำแบบนี้แหละจะได้ไม่ลืม
ที่รักคะ พอไอ้ตั้มตายเนี่ยเราบินไปอยู่ยุโรปกันนะคะ
ได้เลยครับ
เฮ้ย วายเหรอ ดีเลย เดี๋ยวเรามาฉลองกันดีกว่า
นี่ค่ะ
เชียร์
ตั้มคะ เดี๋ยวเราจะรวยกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวที่รัก เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเที่ยวเมืองนอกดีไหม เฮ้ย
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
กี้คุณรีบโทรตามรถพยาบาลเร็วกี้
โทรศัพท์โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนอะ
เฮ้ย คุณทนาย
พ่อคะ หนูรู้ค่ะว่าเขาเป็นอะไร
นี่ทอฝัน ใครให้ลูกออกมาเนี่ย
ถ้าหนูไม่แอบออกมา คนที่โดนยาพิษก็ต้องเป็นพ่อ
พอสักทีได้ไหมทอฝัน
พ่อนั่นแหละที่ต้องฟังหนู หนูอ่ะแอบออกมาทันเวลา แล้วหนูก็เลยเห็นผู้ชายคนนี้กับไนกี้วางแผนกันจะเอายาพิษใส่แก้วไวน์ให้พ่อกิน หนูเนี่ยแหละที่เป็นคนสลับแก้วไวน์ไม่อย่างนั้นคนที่ลงไปนอนก็คือพ่อ
โอ้ยทอฝันพ่อขอทีได้ไหมเลิกแต่งเรื่องสักทีเถอะ
จนขนาดนี้แล้วพ่อยังไม่เชื่อหนูอีกเหรอ พ่อเอาแต่บอกว่าหนูเป็นเด็กอยู่เรื่อย ถ้าพ่อไม่เชื่อหนูอ่ะ พ่อก็ต้องได้ยินกับหู มานี่
ตั้มคะตั้มคุณอยู่ไหนคะเนี่ยโอ๊ยฉันอยากจะบ้าตาย ที่รักคะคุณอย่าเป็นอะไรนะคะฉันโทรเรียกรถพยาบาลแล้ว
ที่รักอย่างนั้นเหรอ
ที่รักถ้าคุณตายอ่ะ เราใครจะโอนเงินสองร้อยล้านบาทของตั้มให้ฉันล่ะที่รักเรากำลังจะรวยกันแล้วนะทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ฉันว่าฉันหยิบไม่ผิดนะแก้วตรงกลางอ่ะมันเป็นของตั้มอ่ะทำไมเป็นคุณอ่ะที่โดนยาพิษอ่ะ
คุณเป็นอย่างที่ทอฝันพูดจริงๆด้วยกี้ ผมจะโทรหาตำรวจคนอย่างคุณมาเลี้ยงไม่เชื่องที่ที่เหมาะกับคุณเนี่ยคงจะเป็นคุกเท่านั้นแหละ
ไม่นะไม่ โอ๊ยโอ๊ย ขาฉันไอเด็กบ้า
ไม่มีทางหนีแล้ว
ไม่นะไม่
พ่อขอโทษนะทอฝันที่พ่อไม่เชื่อหนูอะหนูพูดถูกมาตลอดเลย
พ่อ อย่าดื้อมาก เด็กอะไม่โกหกอยู่แล้ว เพราะว่าเด็กคนนี้รักพ่อที่สุดเลย รู้ไว้ด้วย